สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ WASAN พาเพลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาขนของกันในกรุงเทพนะครับ แถวย่านบางซื่อนะครับ มาดูกันว่างานวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็หาอะไรรองท้องกันก่อนนะครับ ได้ปิ้งไก่มานะครับ ปิ้งปีกไก่ ไม้ละ20ครับร้อนๆเลย 20 บาทได้3ปีกนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวคนละ2ห่อ นี่ครับ ร้อนๆเลย นี่น้องจับ42นะครับก็มีช่องของเขาเองนะครับ คนติดตามก็น่าจะเกือบๆ 2,000 คนละนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะกินที่ไหนครับ กินในรถนี่แหละครับ ง่ายดี ก็นี้เราก็มาหาจอดปั๊มแถวๆที่จะใกล้ๆกับ จุดที่ลูกค้านัดนะครับ เป็นหอพักนะครับ แล้วก็ย้ายไปคอนโดงานวันนี้ ไม่ถนัดจับสีกเลยว่างั้นนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยการแก้เลี่ยนนะครับเอาพวกเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ไม่ขอบอกยี่ห้อแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากรู้ยี่ห้อไหน อร่อยหรือไง หรือยี่ห้อไหนจะสนับสนุนนะครับ เม้นมาได้นะครับ อิ่มท้องแล้วก็ลุยงานกันต่อนะครับ งานวันนี้ของใหญ่ก็จะมีตู้เย็นนะครับ แล้วก็เป็นตู้ วางของนะครับ แต่ไม่ใหญ่มากนะครับ โอ้โห เขาทำทางครับ แคบมากครับ อันนี้ วัดใจเลย พลาดนิดเดียวนี้ไปขูดรถเขาได้นะครับ เขากำลังทำทางใหม่แถวนี้ ย่านอันนี้ก็อยู่วงสว่างนะครับ เขตบางซื่อนะครับ ใกล้ๆกับม.พระจอมเกล้านะครับ ลาดกระบังนะครับ นี่ครับมาถึงแล้ว โอ้โห ป้ายรถรับจ้างขนของเต็มต้นไม้เลยครับ แต่ทำไมเขาถึงติดต่อเรามาครับ เราอยู่นวนครไกลมาก น่าคิดนะครับ แต่เพราะอะไร ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ย้อนดูได้นะครับ จากที่ชื่อคลิปนะครับ ที่ผมบอกว่า รถขนของของเราเนี่ย เราคิดเรทราคายังไงนะครับ ก็ของเรานี้จะเอาอิงตามราคากลางนะครับ ตามราคากลางของกลุ่มพวกรถขนของเนี่ย ก็ไปถามหาในกลุ่มเฟซหรือว่าในเพจผมก็ได้ จะมีบอกอยู่ครับ ราคากลาง แล้วก็เอาราคาตรงนั้นน่ะ เรามาคำนวณต่อนะครับ อันนั้นเขาจะบอกไว้ว่าจากกรุงเทพไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ เราก็ดูตรงกิโลนะครับ เราก็มาคำนวณดู สมมติ ราคากลางจากกรุงเทพไป นครสวรรค์ 5,000 อย่างเงี้ย สมมตินะครับ อันนี้ มัน200กิโลอย่างเงี้ย ถ้าจังหวัดไหนไม่มีเราก็ดูจำนวนกิโล200กิโลก็น่าจะประมาณ 5,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือสมมตินะครับ แล้วก็ดูที่จำนวนของด้วยนะครับ ของเยอะของน้อยอะไรยังไงนะครับ ของชิ้นใหญ่เราก็อาจจะบวกเพิ่มไปเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า ไม่มีลิฟต์นะครับ เป็นบันไดขึ้นหลายชั้นเราก็บวกเพิ่มอีกเล็กน้อยครับ หลักร้อยอะไร แต่ถ้าไปแบบต่างจังหวัดไกลๆไปแล้วค้างคืนเราก็ต้องบวกที่พักไว้ด้วย ประมาณ 1,000 อะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะมีบอกหมดนะครับในใบเรทราคานะครับ ในราคากลาง หาตามกลุ่ม Facebook พวกรถขนของอะไรได้นะครับ งานวันนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าขนช่วยด้วย แถมยังให้ทิปเรามาด้วย เขาบอกว่าเอาของ มาเยอะนะครับ ไม่ได้ตามที่แจ้งมีนิดเดียวอะไรเงี้ย บอกให้เราคิดเพิ่ม แต่เราก็บอกว่าไม่เอานะครับ ไม่ได้คิดเพิ่ม ลูกค้าก็เลยให้ทิปมา อีกคนละ100นะครับ ก็ถือว่าใจดีมากครับ ขนช่วยได้ ถ้าลูกค้าดูอยู่ก็ขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ